เขาชวนผมไลฟ์เพจเขาเมื่อคืน
ที่คุณจอห์นริม
เย้ ครับ
เออ
ที่นี่มันรีเซ็ต รีเซ็ต International
ฮะ
ดีเซนอินเตอร์เนชั่นแนล
ไปไกลแล้วฮะก็ขอบคุณมากฮะที่คุณรีเซ็ตที่มาอัปเดตข่าวให้ความรู้ของเรา
ใช่ใช่ฮะ
แต่ว่าตรงนี้เห็นได้ชัดว่า Invasion Red เก็บทีมไทยไปได้
ครับ
สอง ทีมเลยครับแล้วทำให้แมตช์นี้
ใช่ฮะ
Gigabyte ตกไปอยู่สายล่าง
แต่ถ้าเป็นอย่างที่แอดมินบอกเมื่อกี้ก็เป็นข่าวดีนะสำหรับทีม
อืม
Neolution ที่กำลังจะมีทีม เรียกว่าเป็นสโมสรที่ใหญ่ขึ้นเนื่องจากมีทีมต่างประเทศเก่งๆอย่างนี้เข้ามา
โอเค ครับผม ก็อยู่ตรงนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้มันสองทุ่มตรงเป้งนะ
ครับ
ทางนู้นนะก็รอให้เราเข้าไปถ่ายทอดสด
ตรงนี้โทรตรงนี้โทรแล้ว
นะ
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้นะให้ให้คาร์ตูนส่งไมค์ต่อนะส่วนผมไปติดต่อทีมแข่งนิดนึงว่าเอ้ยเข้าห้องยังไงโซนไหนอะไรยังไงนะแล้วเดี๋ยวเราหยุดภาพไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ครับ อ่า
เพื่อที่เอ่อพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาชมคู่รอบ
ครับ
สิบหก ทีมสุดท้ายของ Dota Neolution นะ
ใช่ครับ
ตามติดชีวิตเฟิร์ส
อ่าตามติดชีวิต
ใช่
First Gigabyte ครับเพราะเขาเป็นแชมป์ของเฮ้ย
ครับ First เฉยๆ
First
First Sport
อ่าเฟิร์สเฉยๆเฟิร์สฟอร์ด
First First Esport นะ
อืม
First Esport เพราะว่าเขาเป็นแชมป์ของเดือนธันวาคม
ใช่ครับต้องมาดูว่าเขาจะ
นะเดี๋ยว เดี๋ยวกลับมา
ป้องกันแชมป์ได้หรือเปล่า
อย่าลืมนะ เราต้องการยอด สี่ร้อย อยู่เพราะนั้นเนี่ย เดี๋ยวก็ช่วยกันแชร์ด้วยอะไรนิดนึง
ใช่แล้ว
นะ โอเคครับผม เดี๋ยวกลับมาฮะ